ดวงชะตาวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ภาพรวม วันนี้เป็นวันแห่งการเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง โอกาสดีๆจะมาหาคุณจากผู้ใหญ่หรือคำแนะนำของคนที่มีประสบการณ์ การไม่ดื้อรั้นและยอมเปิดใจรับฟังคำแนะนำที่ดี จะช่วยให้คุณได้พบกับทางลัด หรือทางออกที่ไม่เคยคิดถึงมาก่อน วันนี้จึงเป็นวันที่ความสำเร็จจะมาจากการใช้ปัญญามากกว่าการใช้กำลัง การงานสัปดาห์นี้จะไม่มีเรื่องให้วุ่นวายใจในเรื่องงานมากนัก งานจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี และมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่นับถือ อย่างไรก็ตาม หากคิดจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ควรพักไว้ก่อน เพราะอาจได้ไม่คุ้มเสีย และอาจเกิดความเสียหายจากการลงทุนได้ การนำเสนอผลงานหรือการสอบสัมภาษณ์ จะประสบความสำเร็จ หากคุณเตรียมความพร้อมอย่างดี และแสดงความสามารถให้เห็นอย่างเด่นชัด การเงิน การเงินยังคงคล่องตัวดีอยู่ แม้จะมีขึ้นมีลงบ้างตามสถานการณ์ การลงทุนอาจได้ครึ่งเสียครึ่ง แต่ยังไม่ถึงขั้นติดขัดจนเป็นปัญหาใหญ่ อาจมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับการต่อเติม หรือตกแต่งบ้าน โชคลาภจะมาจากการได้รับคำแนะนำในดี ในการจัดการด้านการเงิน และรู้จักแยกแยะ นำมาปฏิบัติอย่างเหมาะสม ความรัก สำหรับคนโสด มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนเข้ามาในชีวิต แต่ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นความรักแบบแอบซ่อน และไม่สามารถเปิดเผยได้ ควรพิจารณาให้รอบคอบ ก่อนตัดสินใจสานต่อความสัมพันธ์ ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์จะมีความมั่นคงมากขึ้น และมีโอกาสได้พบเนื้อคู่ หรือคนรักที่เป็นชาวต่างชาติในโซนเอเชีย เช่นจีน เกาหลี ญี่ปุ่น หรือสิงคโปร์ สุขภาพ ควรระวังเรื่องระบบหมุนเวียนเลือด ความดัน ระบบน้ำเหลือง และต่อมไร้ท่อ ซึ่งอาจมีสาเหตุมาจากการขาดการบำรุงเลือด นอกจากนี้ควรระวังอุบัติเหตุบนที่สูง จากการขับขี่ยานพาหนะขึ้นที่สูงชัน หรือการพลาดตกลงมาจากที่สูง หากมีอาการผิดปกติใดๆ ควรรีบไปพบแพทย์ทันทีก็ไม่ต้องกังวล อุปสรรค และสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคสำคัญคือการดื้อดึงทำในแบบเดิมๆ โดยไม่ยอมรับฟังคำแนะนำจากผู้อื่น การยึดมั่นในความคิดของตนเองมากเกินไป จะทำให้พลาดโอกาสดีๆที่จะเข้ามา นอกจากนี้ควรระวังความประมาทของผู้อื่น ที่อาจนำมาซึ่งอุบัติเหตุได้ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหา และอุปสรรคที่พบ ด้านการงานควรเปิดใจรับฟังคำแนะนำที่ดีจากผู้ใหญ่ หรือคนที่มีประสบการณ์ และคัดเลือกส่วนที่สามารถนำมาปรับใช้ได้จริง การเดินทางสายกลางจะช่วยให้สำเร็จจากร้ายกลายเป็นดีได้ในที่สุด ด้านการเงิน ควรระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ที่อาจเกิดขึ้นในเรื่องบ้าน และไม่ควรลงทุนในสิ่งที่ไม่แน่ใจในช่วงนี้ ด้านความรักสำหรับคนโสด ควร